เริ่มเลยครับพี่โต๊ด
ครับพี่โมพูดถึงความพร้อมของทีมตอนนี้นะครับ
ครับ ครับตอนนี้เราก็เข้าสู่วันที่3แล้วครับโดยรวมสภาพอากาศ ก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราได้คิดกันนะครับผมก็เราได้มาทำความคุ้นเคย แล้วก็ ในส่วนของสนามครับก็เป็นสนามหญ้าเทียมครับเราก็ได้ซ้อมมา3วันแล้ว ก็น่าจะคุ้นเคยครับมีเวลาที่จะทำความเข้าใจในเรื่องของ สภาพอากาศแล้วก็สภาพสนามครับผม แล้วก็แท็กติกของเราครับผม
ครับพี่โมครับ
ครับผม
ในฐานะที่เคยเป็นอดีตกองหน้าทีมชาติไทยครับส่วนตัวได้ถ่ายทอดประสบการณ์
ครับ
ในการเป็นกองหน้าให้กับนักเตะชุดนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ในเรื่องของเทคนิคนะครับเทคนิคต่างๆที่เรามีครับไปแนะนำน้องๆครับในเรื่องของการยิงประตูการหาจังหวะการสร้างพื้นที่ครับ ก็น้องๆแต่ละคนก็มีความมุ่งมั่นที่ดีครับ ก็อยากที่จะแนะนำน้องๆในเรื่องของ ประสบการณ์ที่ผ่านมาครับ
ครับผมเหลืออีกประมาณ4วันครับก่อนแมตช์แรกจะเริ่มขึ้นครับทีมนี้ยังขาดตรงไหนอีกบ้างครับที่ยังต้องปรับ
ครับ ครับก็หลายๆคนก็ได้ทราบข่าวแล้วว่า นักฟุตบอลชุดนี้ก็ได้มารวมตัวกันอาจจะเป็นครั้งแรกครับผมก็ต้อง มีเวลาละครับมีเวลาก็คืออาทิตย์หนึ่งที่เราจะได้มีการปรับสภาพและเชื่อมความสัมพันธ์ในเรื่องของการร่วมเล่นกันเป็นแท็กติกและทำความเข้าใจของโค้ชโย่ง แล้วก็โค้ชโชคโค้ชก้างครับก็ผมว่าณ3วันมาเนี่ยมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ด้วยความเข้าใจของน้องๆที่มีทักษะพื้นฐานมาจากสโมสรแล้วก็มีความรู้ด้านฟุตบอลมาก่อนครับ
ครับสภาพร่างกายของนักเตะตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ มีความฟิตดีขึ้นกว่าเดิมไหมครับ
ครับก็3วันมาเนี้ยครับก็ได้เห็นน้องๆ ได้ปรับระบบหายใจครับดีขึ้นครับแล้วก็สภาพอากาศก็อย่างที่บอกครับเราสามารถปรับตัวได้นะผมว่าเพราะว่ามันไม่ได้หนาวเหน็บขนาดนั้นมันมีแสงแดดแล้วก็ การขยับตัวเนี่ยมันจะทำให้การอบอุ่นร่างกายเกิดขึ้นไม่ทำให้หนาวเท่าไหร่ครับผมแล้วก็ได้ในเรื่องของการเตรียมพร้อมของทีมงานของสมาคมทีมชาติไทยเราครับแล้วก็คุณมาดามแป้งเนี่ย ทำให้นักเตะเราพร้อมครับผม
พี่โมครับพูดถึง
ครับ
เบนเดวิสนะครับซ้อมมา 2 วันแล้วเป็นไงบ้างกองหน้า
ครับ ก็น้องเขาก็มีทักษะ skill ที่ดีครับการมี การ ร่วมเล่นปรับการร่วมเล่นกับเพื่อนร่วมทีมอีกสักนิดนึงนะครับผมความเข้าใจทำความเข้าใจร่วมกันครับ น้องเขามีเป็นนักฟุตบอลที่ มีความสามารถเฉพาะตัวที่ดีครับแล้วก็ ความคิดในการ เล่นเกมรุกเขา create ได้ดีครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผม